มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวปลาบัดนี้นี่อู้อาหารหลากหลายเว้ย
ลูกมือ
ลูกมือเหรอพอดีกินละกิน
ชาวบ้านสิอุดม
ลูกมือแล้วแฝคนกิน
มื้อนี้ออกแรงงานบ้านเด้อนี่อยู่พี่แหละอยู่ห้วยหองคลองบึงพี่แหละ
เป็นหนังคลองได้นี่นี่กับหมูได้
คนขี้แฮพี่น้องคนขี้แฮคนทรายนี่มาเฮ็ดอันนำลิ้น ไปบ้าน
กำลังกินเก่า
กินข้าวเด้อนี่อันนี้ก็ซุ่มหนึงญี่ปุ่นอีกซุ่มหนึง
อย่างข้างหนึ่งละเมื่อข้าได้เห็น
เบิร์นนักห้องก็มา
นอลุงเพิ่นเอามาพี่ละ
ใจบ่เป็น
แต่แล้ว
สาวเมือง
เจียวเลยไปดิ
ตัวตัว
เจียวนั่น
เป็นไงอ่ะ
มาเจียวเชฟนี่
อู้อาหารหลายอย่างเนี่ยแม่นำบ้านแกะเอ้ยเอานี่หมักแตงเอา ยายไปพุ่น
ไอ้เจ้าไม่กินก็ไม่กินเอาหุ่นบ้านหวางอีเอาไป
ตัวอยากกินนี่ฮะ นี่กำลังเปมาก็มี
เหล่ามากูจะปรับให้กล่อง
มาเบิดบ้านพี่น้องเอ้ย
อะไรมันเขา
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
ผมมักจะติดตาม
เฮ้ยที่แสงกินข้าว ไปก่อนแสง
เอานักห้องผมมาแต่งเพลงเลยนะตายเชียวเลยเชียว ย่ามาแต่งเพลงอ่ะลูกเพชร หาหกเจ้
บรรยากาศเนาะพี่น้องเบิดบ้านพากันมาเฮ็ดเวียกนี่คนกี่แฮกี่ไส้นี่
รายการเจ้าได้เงินละล่ะ
โดย
กูได้ได้เคย
โดยโดย อ๋อเธออาหารกันกิน
เอ้ยใช่ปลาไก่ได้ก็เคยเลยดิ
อยากขายตัวเจ้าเนาะ เบิกกอกดู
ไม่ว่าจะอยากหัวอะไร
มากินข้าว
ไม่ยัง คนอ่านหน่วย
ขับป้าเนอะ
ที่กันเนื้อกับเจ้าอ่ะ
อามักพี่เนอะ
คนแปลกนี่กินข้าวเจ้าคนแปลกนี่
ของแซ่บ
น้ำมันก็เย็นเนาะ นี่เอาน้ำลิ้นต้มไม้เด้อพี่น้องเด้อนี่ วิชาการมาแต่กระทรวงคนไหน
<laughs>
เออเออพูดน้ำเขา
เออก็บุกูเฮ็ดอันน่ะ
บอกว่าเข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 าเออเขาใส่ละเขาใส่ละเขาใส่กันนั่น เขาใส่โกไก่ใส่อยู่กระลุมมันอ่ะ
อยู่กลางกันดิ
เออ โกไก่มันอยู่ไหน กระลุมมัน
เดี๋ยวมันจะตัดนั่นนี่มันบ่เจ็บก็กล้วยอัน กล้วยนี่มันบ่เจ็บเลยขี้
หลายเยอะหลายหมดหลายอยู่ที่ไปห้องอัน อีเม็ดหลายเนอร์ไม่เปลี่ยนอยู่นั่นอัน บอนหกของอ่างน้ำน้ำนอนนั่นน่ะ
หลังจากกินข้าวกินปลาแล้วเนาะพี่น้องวิชาการกับแบงค์เวียกให้อ่าจำนวนหนึ่งอยู่นี่เทนี่พี่น้องเทอันตัวอัน อ่างน้ำนี่แล้วก็อีก จำพวกหนึ่งจำนวนหนึ่งก็จะไปไต่ไปบกแต่จะน้อยคอยพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ้งเนาะ ไปบกอันอ่างน้ำอยู่น่ะอยู่นอกอีกเป็นอ่างน้ำนอกเนาะตัวนี้เป็นหัวงานอ่างน้ำทางใน อ่า กินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเป็นปูนเป็นยังคนมาแต่บ้านเบิดแล้วนี่เล็กเซน พากันแบกมาแบ่งกันเนาะ เบิดบ้านเลยนี่นี่ เวียกร่วมเวียกสามัคคีกันหนาวพี่น้องทางคุณก็ดังไฟฟิงคุณ
ดีให้ก็ฮักได้นี่
อ่า
จับดีนี่
ทางฝั่งนี้ก็ไอ้น้องยิ่งกำลังเมียน ทางหนางาน จะซันวิ่งก็มีพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางนี้ก็ผสมปูนละพี่น้องเตรียมพร้อม
ยกคนมาคนมา
กิ่งค้อนไม้ออก
คุณคว้ากันคุณคว้ากัน
เขาวางเลยบ่วางที่มาที่ไหนไม่กล้มมันนะ
ปิดไว้พวกคุณก็ได้ปิด
ยอลงปงนี่จะบอกแม่เนาะ
มากับพี่ มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ ทุกคนอาหารคือกันคือเลย มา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  มาทางนี้ตีตี
ปีนแม่แม่
ไปกา
เราต้องเห็นอะไรฮะนั่นออกใกล้บนนี้
ค่อยๆค่อยๆยกออก
ไม่ไปโอ้ย
มาไม่เลยกี่คนนะเอามือเลยวะ
มือปีนมือมือ
เอามือปีนคือแล้ว
ทำไม ทำไม
พูดเลย
มาแล้วนะ
มันขึ้นแล้วมาชุบ
เสาอันนี้โอ้ไม่นะ
คนไร คนไร จะไม่ได้ชุบตายเอาไปเหลือ
มันจะไปนะ
เขายกเขาแล้วก็ซุกเขา
มันนี่โอ้เห็นมันกล่าวมันไม่นี่โอ้ไม่ทำ
ออกไปออกไปออกไป
ไม่ไม่ไม่
มาพี่มาพี่มาพี่
ดักลูกพี่ลูกลูกจะปิ้งได้ดักซอยเอาออกหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวปีนขึ้นแล้ว
เขาบุตรียังนี่ เขาอาจจะ
เฮ้ยร้อนร้อนเลยเฮ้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 ย
อายุก็ไปเว้ยเดี๋ยวมันนี่ยังวะ อยู่ตั้งนานสิบไปค่อยโอ้ยจิ๋ว
แค่นี้เนี่ย
เออนี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เขาตก
โอ้ยโอ้ย
ไม่ไม่ตกนี่ ไม่ตก
เนี่ย
พ่อมาพ่อย
อันน่ะเคยพอ มันยังนี่ออกใกล้จะมีปัญหา
เคยยักษ์ตรงบ้านอะไรจะรู้หวย
เว้ยเฮ้ยคนแรงงานเนี่ยเนี่ยออกการ แม่นเด้อทวมหันฮะทวมบันนี้ทวม
แค่เราคนหาหมู
มันหันออกมันหันในปัจจุบันบางที
วัดถึงหัวกันแหละ
เจอแบบพันชักแล้วเมียมันหอก
โอ้เจ้านั้น
พูดเนาะคนบ้านเนาะ เออสองเล็กแล้ว
นี่จะกว้างไหมจ๊ะ
ยกคุกแกง มันก็สม
โอ้จะดีสมปูนี่ตาย
แหบคนพูดออกมาอยู่หันลำเลียงลูกสมปูนมาสมปูนดอยใจนี่ เออสมจะนี่ปวดหางนะสมปูนจะนี่นี่ เอ๊ะ โล โอ้ย
โอ้ยพวกแขนโอ้ไกหลิวไกมันรอดไปแล้วนะมัน ไปเลย คนงานคนงาน
ปูนเข้าตาโอ้จะเยี่ยมดอกซอนเลยเอ้ยแก้ไปแบบนี้
เป่านุ่งตัวที่เป่าบอกเขาไหม ที่เป่าเลยสามเป่าก็ได้
ช่วงพักผ่อนเนาะพักเบรกโฆษณา
โคละโคละเยอะนี่ก็ออกนะ
ปากแห้งนั่นนึงคอยหมด
ไปไป ไปจุ่มสองคน
โอ้ทางนี้ทางนี้นางฟิงไฟเยอะนี่กินนางยำแม่
มันจะนางพิพายมันจะจิมามาแล้วนั่นเอง
นี่นั่นถากครบอ่ะ
ไปกินน้ำสะอาดมาแล้ว
บอกบอกว่าการมันจะเป็นประมาณสามทงก็ติมทงทงมาโปะนี่แล้ว
เป็นจังไหนพนาพนาวิชาการได้นี่พี่น้องเอ้ย
กูก็แพ้เขาถุง เดี๋ยวบอกจิตตีหัวหน้าวิชาการนี่เด้เราบ่ เนี่ยมิดแท้
สังทางนอกก็จะเป็นประมาณขาถาดนะพี่น้องเนาะ กำลังขุดดิน แบ่งกันพี่น้องทางในก็จะเท อ่างน้ำทางนอกก็แบบกำลังปรับหนาดินจะเฮ็ดอ่างน้ำคือกันเนาะตอนนี้จะเป็นอ่างน้ำอยู่นอกไว้กันตองน้ำ แบ่งกันเข้าแบ่งกันออก ฝั่งนี้ก็ สาวนอกสาวนุ่ม เฮ็ดเวียกอยู่วะนี่ แบกปูนขึ้นดอยพี่น้องเอ้ย ปูนอยู่ทางในบ่พอ แบกเป็นกระสอบกับบ่แพ้พี่น้อง แบ่งครึ่งหนึง โอ้เมื่อย ขึ้นดอยบ่แม่ทางนี่ อืม โอ้ โห เดี๋ยวๆเมื่อย
ตายเดี๋ยวเหงา
ฟังนี่ก็อยากกินเขาเนาะเผาไว้แล้วกัน
กินข้าวจีกินข้าวจี
จีเขากินนี่ดิบ่มีหยังกินอันนี้เนี่ยขาดแคลนหมด จีเขากิน เพิ่นเอาชิ้นเอาปลาตัวเองบ่เอามาเนี่ยไม่ได้กิน
มันบอกอย่างกินมาน้ำมูมันกินกับจี้
หมูไปให้กินเนาะ กินข้าวจี
มันนี่ได้ชงชูการวางขา
เรียบร้อยวันนี้พี่น้องเอ้ย เต็มหมดละ ถาสองสามมือหมดละได้มาแก้แบบ เมียนเครื่องเมียนคองกลับวันนี้
เล็กเอาไว้บนมันฝนตกมันขึ้น
เนี่ยจับกูนี่ไปเด้ไว้เจ้าลูกหลาน ไว้อุ้งน้ำนอนอ่างน้ำนอนเทตายแล้ว
ว่าเลยนะ
มือจะมือจะพักแท้มือน่ะ
พักเลยเวียกน้อยมานะ
เรียกน้อยบ่พอเฮ็ด
ว่าถ้าว่าอันน้อยมาจากเขาคนปูนนี่
บ่ได้บ่ได้มันน้อยตาย
คนปูนมาแล้วมาเท
โอ้ปูนคนหมดมือ เขาไม่เรียกหลายเรียก
มันเยอะเฮ็ดอยู่บ่เม็ดมือเวียก
อื่นมา หลายคนทั้งบ่เดียว
แบกกันเด้อแบกกันหลีเช่า
ไปครับ
ไปไว้แล้วสุพักพ่อเราจะช่วยตุสลินซ้ำอันนี้ ว่าละหนีทุกทุดแน่ นี่ละนี่ได้ดอกมันมันมาบ่พอฮัดมันนักเพิ่นเกลียน
เมื่อไรนำ
เม็ด
เนี่ยนี่เอาไหมกินอะไร
บ่
มากินละ
ปั่นเขากินเด้อ
ได้เวลาเออ
นั่งไต
โอ้ย
สมพ่อที่สามแพร่ตื้น
นี่เล็กเขาควรก็
นี่เลยจักโมง
จักโมง สี่โมง
สี่โมงป้ายละนี่เด้อ เอามาก็น้องเชื่อ
บ่น่าก็กินนะตีนะมันหาที่พัดกัน
ที่แบบเพื่อนรักในอ้น
คุณคนที่สบายแล้วจาก
หาที่พัดกันแล้วบักคนบวช
เฮ้ยลอยละมวน
เจ้าลั่วอยู่นอกบ่ลั่วเข้ามา
เอามาลวดเลย
โอ้ บุถือเกือบสมาเจ้านี่ เกือบจะดูไปใช้
เฮือน
โอ้ ปลดเกือบแต่เฮือน หัวเฮือนละคนพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าก็ได้มา เด็กน้อยก็ได้มาเนาะ พ่อแม่ให้มาก็ได้มา หลายมือแล้วได้พี่น้องเนาะเฮ็ดนำไปไปใส่อยู่หออยู่เฮือน แต่ละปีนำใส่บ่พอกินบ่พอใส่ ปีนี้มีโครงการมาเฮ็ดให้ว่าซั่น ประชาชนออกแรงงาน จักมือแล้วแซงเริ่มเฮ็ดมานี่
หลายมือรู้
เจ็ดแปดมือแล้วเนาะ
เก้ามือรู้
เจ็ดแปดเก้ามือแล้วเนาะ หวยนี่เลยพี่น้องแนะนำน้อยๆเนี่ย ช่วงนี้นำน้อยๆเนี่ย เป็นหวยอันไปใช้หน้าได้พี่น้องเนาะหวยไปใช้หน้าเขาคิวได้นี่ ช่วงนี้บ่มีน้ำเลยหาแต่ฝนตก
แล้วแล้วก็เอาเงินมาซื้อน้ำ นะ
ปอกกลอกแน่ มันที่มุนมอด นั่นเราจะเอาแต่กระสอบ ทำมือกับกลอก น้ำมันพักตัวใด ที่ผมมาเรียน พวกมอดก็
ไปแห้งเข้าไปละ ขากลับขี่เรือกลับมันนี่
ทำแล้วคือเสียง มันท้าบามาเว้ย มันลึกอยู่เลยหรอก
ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เลิกเวียก เลิกงานแล้วเนาะกลับบ้านกลับเฮือนก็เป็นโครงการที่เขาจะมาช่วยบ้านเฮาโครงการนำลินจะต่ออยู่หัวหวยพุ่นแหละชาวบ้านต้องได้ไปช่วยกันทุกมือทุกมือบางมือที่เวียกน้อยได้ก็ทางในบ้านก็แบ่งเอาหน่วยไปหน่วยหนึ่งก็สิบ สิบเอ็ด สิบสองคนแต่ว่ามื้อนี้นี่ไปเมิดบ้านเลยหาสิบกว่าคนพี่น้องเนาะไปช่วยกัน ตอนเช้าก็คือไปค้นขี้แห่ขึ้นไปแบกคนละเล็กคนละน้อยแต่ว่าเฮือนหนึ่งให้มันได้หนึ่งกระสอบพี่น้องเฮือนเฮาก็พอดีแม่น้องเบนมาช่วยตอนเช้าได้อยู่คนละสองเที่ยวพี่น้องเป็นสีเที่ยวคนใดจึงได้หนึ่งกระสอบ เนาะแล้วก็แม่น้องเบนกลับไปเฮือนเนาะเฮาก็อยู่ต่อเฮ็ดเวียกรวม ก็เรียบร้อยมื้อนี้เนาะมื้อหน้าไปไหมโอเคพี่น้องขอบใจที่ติดตามเด้อเนาะนี่ก็เป็นวิธีแบบบ้านๆช่วยกันเฮ็ดเวียก ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีน้ำลินใส่ได้พี่น้องเนาะ ฝนตกมาก็น้ำน้ำตัวนี้มันน้ำท่าพี่น้องน้ำตัวนี้มัน มันแดง น้ำขุ่นใส่บ่ได้ก็ต้องใส่น้ำก๊อกน้ำลินที่ต่อมาแต่หัวน้ำพุ่นล่ะพี่น้องดีปีนี้มีโครงการเขามาช่วยพากันพายเรือยองแยงยองแยงลองไปบ้านอยู่ใต้พูน บรรยากาศตอนแลงๆก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเลียบซ้ายน้ำทาคนมาเนื้อเนาะบางคนก็เอารถมา ข้ามเรือแล้วก็ย่างขึ้นไปทางรถอยู่พุ่น เนาะหลายคนก็เอาเรือมาพายเรือลอง ติดจักกะนำน้อยช่วงนี้นะพี่น้องเนาะนี่หาดบักแห้งตัวนั้นหาดตื่นอีก เรือติดจักลงไปในใบพัดฟันบางหินแน่นอน ก็เลยใส่วิธีในการพายลอง
โหเอาหน้าเป่ามือหลายเงินเขาเต็มเป่า
<laughs>
โหเอาเขาคู่สองอันเอาอีกอันเขาเอา ไว้เห็นไอ้
มากับแข้งกับพี่เด้อ
จมบ่เฮานี่
เข้าทั้งเข้าทั้งเข้า
<laughs> อ้ายน้ำเข้าเรือ <laughs> โอ้บ่นี่ถ้าเรือเข้าไปนี่จมแน่นอนพี่น้องมึงไหมนี่ นี่นี่นี่ แคมเรือกับหนานำเพียงกันเลย <laughs> เรือหน่อยนี่เขาสีคน
เรือสองล้านที่นี่เรือสองล้าน
สองล้านวะเรือนี่
ราคาสองล้านได้เรือนี่
ราคาสองล้านกีบพี่น้องเนาะสองล้านกีบก็ เท่าไหร่วะ เจ้าพันวะแซงสี่พันเนาะ สี่พันบาทพี่น้องเรือตัวนี้ <laughs> เรือไม่ซักกว่าได้ไหมล่ะ
บ้านมีแต่ลำเดียวนี่
<laughs> โอ้รวยขนาดด้วยติดเรือไม่ซักลำละสองล้านพี่น้อง <laughs>